สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำโซ่กันลื่นนะครับพันล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โซ่ที่ผมใช้จะเป็นโซ่ขนาดสามมิลนะครับขนาดเล็กสุดนะครับ เพราะว่าถ้าโซ่ใหญ่มาจะติดกับสวิงอาร์มนะครับเราจะใช้โซ่ขนาดเล็ก ทีนี้เราก็ตัดเป็นท่อนๆนะครับแล้วเราก็มาเชื่อมต่อกันนะครับ เชื่อมต่อกันด้วยโซ่ โซ่ โซ่แหนะครับโซ่แหโซ่แหขนาดใหญ่นะครับเบอร์ใหญ่ เราเอาโซ่แหมาในการเชื่อมต่อนะครับ ก็ใช้ คีมล็อกกับคีม ตัวใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็ บีบให้เข้าหากันนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้มันเป็นเรียงกันเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้นะครับของผมนี่จะ มีทั้งหมดสิบแปดขั้นนะครับสิบแปดขั้น ใช้กับรถ มอเตอร์ไซค์นะครับขนาดยางก็ ขอบสิบเจ็ด นะครับสองห้าศูนย์ขอบสิบเจ็ดหรือว่าสองเจ็ดห้าขอบสิบเจ็ดก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็จะใช้ตัว โซ่ของ แหนะครับโซ่โซ่แห ในการร้อยนะครับ แล้วก็ยึดเข้า แต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับเราจะใช้โซ่ของแหนะครับ ยึดเสร็จแล้วก็ ตอกให้มัน แน่นนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้การเชื่อมนะครับเชื่อมปิด รอยต่อทุกอันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้ ครีมบีบเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันได้เป็นรูปร่างก่อน ถ้าเกิดว่า รุ่นรุ่นแรกของผมเนี่ยจะใช้ลวดมัดเอานะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีตู้เชื่อมนะครับเพื่อน เราสามารถใช้ลวดนะครับลวดแข็งๆนิดนึงนะครับ ลวดแข็งๆนิดนึงที่มันไม่เป็นสนิมนะครับเอามามัดก็ได้นะครับมัดแทน ตัว ตัวที่เป็นโซ่ตะข่ายนะครับโซ่แหนี่แหละครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้ลวดมัดเอานะครับแต่ว่าตอนหลังมาก็คือผมจะใช้ โซ่ โซ่แหนะครับในการในการเชื่อมต่อแต่ละข้อนะครับ ปกติถ้า ถ้าเราไม่เชื่อมก็ได้นะครับมันก็มันก็ติดอยู่นะครับมันก็ไม่อ้าแล้วครับแต่ว่าเราก็เชื่อมป้องกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันอ้านะครับ อันนี้เราก็ ทำให้มันครบนะครับสิบแปดขั้นนะครับ มันจะของผมในรุ่นแรกเนี่ยมันจะมีทั้งหมดแค่เก้าขั้นนะครับเก้าขั้นมันไม่พอมันน้อยไปนะครับผมก็เลยเพิ่มเป็นสิบแปดขั้น พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตัดโซ่กันนะครับ วิธีตัดโซ่ของผมนี่ผมจะใช้ ใบมีดนะครับใบมีดของเครื่องตัดหญ้านี่แหละครับที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเราก็เอามาตัดเป็น เหมือนสกัดนะครับแล้วเราก็ใช้ คีมล็อกล็อกไว้นะครับแล้วเราก็ตอกนะครับตอกตรงรอยต่อของโซ่นะครับตอกไปทีสองทีก็หลุด มันโซ่มันก็ขาดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้คีมบีบนะครับบีบ บีบแล้วก็เอาออกมานะครับ โซ่ของผมนี่จะเป็นขนาดสามมิลนะครับสามมิล มันจะโซ่มันจะเป็นโซ่เบอร์เล็กนะครับ ถ้าโซ่เบอร์ใหญ่มากเนี่ยมันจะติดล้อนะครับล้อมันจะ ถ้าเกิดว่าล้อเรามันจะติดสวิงอาร์มหรือว่าติดกับสายโยงเบรกนะครับ มันจะทำให้เราใช้ไม่ได้นะครับผมก็จะใช้โซ่ขนาดเล็ก เอาละตอนนี้เราได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองกับล้อดูล้อ อันนี้จะเป็นเบอร์สองห้าศูนย์นะครับขอบสิบเจ็ด ลายข้าวโพดนะครับ ปกติ ล้อ โซ่เนี้ยมันสามารถใช้ได้กับ ลาย ลายข้าวโพดนะครับหรือว่าลายวิบากหรือว่ากึ่งวิบากก็ได้นะครับ สามารถใช้ได้หมดนะครับผม ผมทำเผื่อไว้แล้วนะครับก็คือว่าสามารถใช้กับยางสองห้าศูนย์หรือว่าสองเจ็ดห้าได้นะครับทำเผื่อไว้ให้แล้วนะครับ รุ่นนี้รุ่นนี้ถือว่าผมเอาไปลองแล้วถือว่าโอเคนะครับขึ้นดอย สบายมากนะครับ นะครับ เกาะ ตะกุยดินดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นโซ่ โซ่แบบนี้เนี่ยมันจะมีมันจะดีกว่าโซ่ของรถ มอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเป็นโซ่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะชอบขาด นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือโซ่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลาใช้ไปนานๆมันจะแข็งนะครับพอเป็นสนิมแล้วมันจะแข็งเราก็จะใช้โซ่แบบนี้นะครับ เมื่อกี้เราได้ทำการลองกับล้อแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะเชื่อม รอยต่อนะครับรอยต่อทุกจุดนะครับที่เป็นรอยต่อนะครับ เราต้องเชื่อมนะครับ เราก็จะปรับไฟไว้ไม่แรงเท่าไหร่นะครับพอประมาณให้เราก็เชื่อมรอยต่อนะครับ ทุกจุดเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โซ่มันอ้านะครับ ถ้าไม่เชื่อมก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า เราจะป้องกันไม่ให้มันอ้าเราก็จะเชื่อมติดไว้นะครับ ปกติโซ่มันก็แข็งอยู่แล้วนะครับแต่ก็เราก็เชื่อมป้องกันไว้นะครับ สมัยก่อน รุ่นเก่าเนี่ยผมจะใช้ลวดมัดเอานะครับลวดมัดเอาก็ไม่ได้เชื่อมนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็จะใช้ใช้โซ่นะครับก็จะมีการเชื่อมนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับสวัสดีครับ